ฟอสจิรัชพงษ์และบุ๊คกสิเดช ชวนคนไทยมาสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันมะเร็งด้วยวัคซีน HPV ในงาน รีบปิดสวิตช์มะเร็ง HPV พร้อมสาดโมเมนต์โชว์คู่สุดฟิน และส่งต่อความห่วงใยเรื่องสุขภาพถึงแฟนๆ อย่างใกล้ชิด สำหรับประชาชนทั่วไปที่สนใจฉีดวัคซีน HPV ชนิด เก้า สายพันธุ์ สามารถเข้ารับคำปรึกษาจากแพทย์ได้ที่โรงพยาบาลและคลินิกทั่วประเทศ โดยสามารถรับสิทธิ์รับวัคซีนฟรีที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ศูนย์บริการสาธารณสุขกรุงเทพ และสถานศึกษาระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาหรือเทียบเท่า หรือติดตามรายละเอียดเกี่ยวกับวัคซีน HPV เพิ่มเติมได้ที่ เอช ดี มอลล์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ทางทีมงานเนี่ยเลือกเรามาเป็นคู่แรกในการมาเป็นกระบอกเสียงให้มารณรงค์ให้แบบทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะเออรณรณรงค์การมาฉีดวัคซีนนะครับผมก็ดีใจมากๆครับเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะรู้สึกว่าเออถ้าเราได้แบบว่าป้องกันไว้ก่อนแล้วก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันเท่าที่ฟังดูในงานวิจัยเนี่ยมันลดความเสี่ยงได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแล้วก็ช่วยเออป้องกันมะเร็งตั้งตั้งห้าชนิดดังนั้นก็ใครที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับก็มาฉีดดีกว่าใช่ครับ
ก็ดีใจครับแล้วก็เป็นเกียรติครับเหมือนเราได้เป็นกระบอกเสียงเสียงหนึ่งครับที่แบบว่าให้คนแบบเขาเรียกว่าอะไรตื่นตัว
อืม
เออตื่นตัวไหมตื่นตัวในการแบบว่าเออรู้ว่าจริงๆแล้วไวรัส
อืมตระหนักรู้อืม
HPV เนี่ยมันใกล้ตัวเรามากครับผมแล้วมันสามารถนำไปสู่มะเร็งแบบที่มันแบบฆ่าชีวิตคนคนไทยแบบอันดับสองเลยอะครับ
อืม อืม
อ่าในในในผู้หญิงจริงๆแล้วในผู้ชายก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับใช่ใช่ฝุ่นแหละถ้าเออถ้าของฟอสก็ฝุ่น
อืม ใช่ครับเหมือนกันเหมือนกันเพราะว่าผมกับบุ๊คก็เป็นภูมิแพ้เหมือนกันแหละครับก็รู้สึกว่า
ใช่ อืม
จะห่วงเรื่องของฝุ่นเพราะว่าเราพวกเราเนี่ยทำงาน outdoor กันค่อนข้างเยอะแต่ด้วยด้วยเนื้องานเนี่ยบางทีแบบเราใส่แมสไม่ได้แต่ว่าเราก็ดูแลตัวเองโดยการแบบว่าอาจจะหาแบบมันเป็นเหมือน option ก็เออแบบเป็นที่พ่นจมูกฟังก์ชันก็คือฉีดไปมันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็น oil เป็นเจลมามาป้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับพวกละอองฝุ่นแล้วก็ล้างจมูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็จะบอกตลอดเฮ้ยใส่แมสได้ก็ใส่นะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เหมือนกันเรื่องฝุ่นอะไรเงี้ยใช่
บุ๊กก็ฝุ่นครับเอาจริงๆบุ๊กแบบช่วงเนี้ยบุ๊กแสบตาแล้วก็แบบเหมือนน้ำมูกมันไหลตลอดเวลาตลอดอะครับบุ๊กว่าทุกคนก็น่าจะเป็นบ้าแบบเออจริงๆอยากให้ไม่ใช่แค่ฟอสแหละทุกคนแหละใช่แบบว่าเออแบบออกออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยก็ใส่แมสใช่แล้วก็แบบว่า
ฝุ่นเหมือนกัน ใส่แมส
อะไรเลี่ยงการวิ่งนอกนอกอาคารไปก่อนอะไรเงี้ยครับใช่เพราะว่า
การออกแบบออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับทุกรูปแบบ
ใช่เพราะว่านี่ ผมผมอะผมมันจะบอกฟอสตลอดบอกเฮ้ยฟอสโหวันนี้แม่งเราไปออกกองเนี้ย
อืม
ฝุ่นสองร้อยอีกแล้วว่ะอะไรเงี้ยใช่ซึ่งซึ่งช่วงเนี้ยฝุ่นสองร้อยแบบ up ตลอดเลยอะครับใช่ก็แบบเป็นห่วงเรื่องนี้มากมากที่สุดครับ
จริงๆก็เคยคุยกับเพื่อนไปบ้างนะครับว่าเออ เออแบบเพื่อนก็เคยเล่าให้ฟังว่าเออมันตอนนี้มันมีสิ่งนี้นะที่แบบเป็นวัคซีนแบบมันเป็นแบบสิ่งใหม่เป็นนวัตกรรมอะไรก็เออการที่แบบว่าเราฉีดไว้อะมันก็ดีเพราะว่ามันไม่ใช่แค่แบบว่าผู้หญิงที่เสี่ยงครับผู้ชายเนี่ยเราก็สามารถเป็นพาหะนำพาให้แบบว่าให้คู่ของเราได้เพราะฉะนั้นก็ควรฉีดทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยครับใช่เพราะว่าเออก็ฟังมาจากเพื่อนก็เออเพราะผมก็เพิ่งรู้นะว่าเออผู้ชายก็ฉีดได้อะไรเงี้ยเออก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าผมก็มันเออผมก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาผมคงหาเวลาไปฉีดเพราะว่าเราก็ไม่อยากเป็นเกิดความเสี่ยงเป็นมะเร็งเหมือนกันเลยนะครับใช่ก็กันไว้ดีกว่าแก้ครับใช่
อ่าก็อ่าฝากงานนี้ก่อนแล้วกันครับผมก็อยากจะฝากนะครับผมเรื่องอ่าใครที่รู้สึกว่าเออรู้ตัวเองแบบ รู้สึกอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กังวลแล้วกันกังวลเรื่องไวรัส HPV นะครับก็อยากให้มาเขาเรียกว่ารับคำปรึกษาที่บูธได้นะครับก็บูธจัดถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับผมก็มีแพทย์เฉพาะทางมาดูแลอย่างอย่างอย่างเต็มที่ทุกวันเลยนะครับผมก็แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องฝุ่นนี่แหละเออใช่เพราะว่าบุ๊กแบบ บุ๊กก็เป็นคนแบบเป็นภูมิแพ้ฝุ่นอยู่แล้วอะเออแล้วแบบพอพอฝุ่นมันเยอะแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าเออถ้าสมมติบางอย่างเราไม่สามารถที่จะ ไปควบคุมคนอื่นเขาได้แล้วก็กันที่ตัวเองก็คือแบบอ่าปิดปิดแมสใช่ครับ
ก็อยากจะชวนทุกคนมาฉีดเอ่อวัคซีนกันเยอะนะครับผมก็กันไว้ดีกว่าแก้นะครับผมผมมองว่ามันก็คุ้มกับระยะยาวครับเพราะว่าในงานวิจัยก็วัคซีนเขาก็บอกแล้วว่าเออระยะเวลาการป้องกันเนี่ยสิบถึงสิบห้าปีนะครับผมส่วนก็เรื่องสุขภาพก็ออกไปข้างนอกช่วงนี้ก็ใส่แมสนะครับผมแล้วก็กินดื่มน้ำที่สะอาดแล้วก็พยายามอย่ากินของสุกอย่ากินอย่ากินของดิบเพราะว่าผมเพิ่งท้องเสียเป็นอาหารเป็นพิษมาอะไรเงี้ยครับใช่ก็พยายามกินของสุกแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆงดกิจกรรมพวกแบบว่า
Outdoor
กีฬาแบบพวก outdoor อะไรครับอาจจะแบบว่าเล่น indoor ไปก่อนอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารที่มีประโยชน์ครับผมก็เป็นห่วงทุกคนมากๆ